ประเด็นต่อมานะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปอันนี้ตัดอารมณ์หน่อยนะครับ ในท่ามกลางที่สถานการณ์อิสราเอลเนี่ยกำลังดุเดือดนะครับ
อืม
คนกำลัง
ค่ะ
อกสั่นขวัญแขวนเนี่ยปรากฏว่ามีคลิปนะครับ พ่อค้าชาวอิสราเอลนะมาเว้าภาษาอีสานสำเนียงอย่างเป๊ะเลยนะครับ
ค่ะ
เราไปชมคลิปกันก่อนครับ
สวัสดีครับเซรามี่
สวัสดีครับพี่น้องสบายดีไหม
อืม สบายดี
วันนั้นนี้มีกับโทรศัพท์
โทรศัพท์ก็มี
โทรศัพท์มีหูฟังมีเสียเสียบุรีรัมย์
เสียบุรีรัมย์
เสียบุรีรัมย์ซ้ำซ้ำตัวลอย
สามตัวร้อย
ลอยเช็คบ่แม่นบาท
สามร้อยเค้กเออมันเป็นบัตร
บ่ลืมพี่น้องบ่แม่นบาทเช็ค
เออเค้กเออ
แม่น
มันมาเกียตัวไม่ได้อครับเด้อรอบนี้
เอาอีหยังพี่น้องเอาอีหยัง
เอ้านี่เด้
อีไฟฟ้าเอาบ่ส่งโคเจ้าห้าอีหลีหั่นน่ะ
สองคนเศร้าหะ
ส่งโคเจ้าห้าเจ้าห้าเช็ค
อืม อีหยังน่ะ
สดภูเขา
สัตว์ภูเขา
แม่นน้ำมันหอย
โอ้ น้ำมันหอย
ส่งโคเจ้าห้าคือกัน
สองคนเศร้าหาคือกัน
แม่น
โอ้ถือเว้ยรถแค่มีนี่ดีเลยของถือไม่ยัง
ตุ๊กตายัง
ไหวว่า
บ้าเอออันนี้ลืม
หมองเขา
เมาเก่า
เออ
เมาเก่าหนึ่งลิตรร้อยสามสิบบาทเท่านั้น
ไปสามสิบเค้ก
เช่น ร้อยสามสิบเชคอู้ตาย
เออ มันติดบัตรนะครับเนาะ
ใหญ่เมาเก่าใหญ่ร้อยร้อยเจ็ดสิบเชค
เออ ร้อยเจ็ดสิบเค้กหมองเขาไง
แม่ กระทะไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้าเด้อ
แม่นี่บึ้งกระทะไฟฟ้า
พอเด้
สองร้อยสี่สิบบาท
สองร้อยสี่สิบเค้ก
เย็นนี่
นี่มาครับเพิ่นว่าบาทกับเค้กเพิ่นเอื้อนใส่กันเลยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ต้องเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาง่ายๆนะครับ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว โอ้ยังนี่ฮนะป้าติโต
อันนี้ยังนี่ใส่กรอก
ไซโกคี
จักบาทจักบาทอันนั้นน่ะ
แล้วอันนี้อาสิบอาสิบเช็ค
อันนี้
อันนี้เต็มโอเคเต็มบ่มีปัญหาโอเคพี่น้องไทยแลนด์จุ๊บจุ๊บ
มันน่ะนะ เออ
I love you อีลีคนไทยดีมากมาก
ว่า โอเคครับโอเคบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ thank you.
เนี่ยค่ะก็เป็นคลิปของเอ่อพ่อค้าชาวอิสราเอลนะคะ ก็พูดภาษาอีสานสำเนียงเป๊ะมาก
แต่ว่าเขาเอ่อเขาขายเนี่ยเขาเขาเป็นรถบรรทุกนะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่นะไปขายตามแหล่งของแรงงาน
ชาวเน็ต อืม ใช่ค่ะ แล้วก็มี มีแต่ของคนไทยทั้งนั้นเลยทาง
อันนี้เสื้อเสื้อบุรีรัมย์
ใช่เสื้อบุรีรัมย์ import ไปถึงนู่นเลยนะ เนี่ยนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์หลายคนเนี่ยก็บอกว่า เอ๊ะทำไมพ่อค้าคนนี้เนี่ยเขาถึงพูดภาษาอีสานได้เยอะขนาดนี้ได้แบบคล่องขนาดนี้
มันมีปาร์ตี้โทด้วยเหรอ
ซึ่ง ใช่ค่ะ ป้าติโท นี่เราก็ว่าวแบบว่าวได้แบบดีมากสำเนียงเป๊ะมากนะคะ น้ำมันห้อยอย่างงี้ นะค่ะจากเอ่อจากคลิปตรงนี้ค่ะหลายคนก็ถามเยอะมากว่าแบบเออทำไมเขาถึงพูดภาษาอีสานได้คล่องขนาดนี้ซึ่งเรามาดูเอ่อสถิติของกระทรวงแรงงานกันค่ะคิดว่าน่าจะมีคนไทยเนี่ยเข้าไปทำงานที่นี่เยอะ จนเอ่อติดอันดับต้นๆเลยนะคะจากสถิติของกระทรวงแรงงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็มีจำนวนแรงงานที่ไปทำงานที่เนี่ยมากที่สุดนะคะก็คือจังหวัดอุดรธานีค่ะมากสุดเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะมีประมาณ สี่พัน สี่พัน กว่าคนค่ะอันดับที่สองเป็นแรงงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะอันดับที่สามเป็นแรงงานจากจังหวัดนครราชสีมาอันดับที่สี่มาจากจังหวัดนครพนมค่ะและอันดับที่ห้านะคะมาจากจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งอาชีพที่คนไทยเข้าไปทำงานมากที่สุดในประเทศอิสราเอลนะคะอันดับที่หนึ่งก็คือคนงานภาคการเกษตรกรค่ะอันดับที่สองค่ะพ่อครัวชั้นหนึ่งอันดับที่สามนะคะคนงานทั่วไปอันดับที่สี่ช่างประกอบท่อและอันดับที่ห้าก็คือกุ๊กนั่นเองค่ะ
อ่ะก็แสดงว่าทางชาวอีสานเนี่ยไปทำงานที่อิสราเอลเยอะนะเยอะถึงขนาดว่า
อืม
พ่อค้าชาวอิสราเอลเนี่ยต้องพูดอีสาน
ใช
ใช่ไหมเพื่อปรับกลยุทธ์การขาย
่ ใช่ค่ะเป็นความเป็นกันเองมากยิ่งขึ้นไงคะ
อ่ะก็
ยอดขายก็น่าจะพุ่งด้วย
อ่าครับก็อุดรนะสี่พันเชียงรายสองพันโคราชสองพัน
<chuckles> ค่ะ อืม
นครพนมสองพันกว่าแล้วก็หนองบัวลำพูเนี่ยพันสามร้อยคนนะครับอันนี้คือประเด็นแรกนะครับแต่ว่าประเด็นที่หลายคนเขาสงสัยใช่ไหมว่าทำไมคนไทยถึงไปทำงานที่อิสราเอลกันเยอะมากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ก็เป็นเรื่องของค่าแรงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเพราะว่าเอ่อไปดูคลิปเพราะว่ามีคนเอ่อคนงานในอิสราเอลค่ะเขาออกมาเอ่อโพสต์คลิปเอ่อชี้แจงเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะคะในประเทศอิสราเอลค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
อ่ะคลิปไม่มีนะครับ
อืมโอเคงั้น อันนี้นะคะส่วนเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่คนไทยเนี่ย
อืม
ต้องไปอิสราเอลก็เพราะว่าค่าแรงเนี่ยมันสูงมากเลยนะคะอ้างอิงจากเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยคิดเป็นเงินไทยนะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง บาทซึ่งจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเชคเกิลนะคะของอิสราเอลหรือคิดเป็นชั่วโมงค่ะชั่วโมงละสามสิบบาทเออขออภัยค่ะชั่วโมงละสามสิบเชคเกิลนะคะหรือประมาณสองร้อยแปดสิบสองบาทค่ะสำหรับทำงานเดือนละหนึ่งร้อยแปดสิบสองชั่วโมงนะคะซึ่งเขาทำงานวันละแปดชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็จะได้ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า เชคเกิลหรือ สองร้อยเจ็ดสิบหก จุดสองศูนย์ บาทค่ะสำหรับการทำงานเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ชั่วโมง ถ้าคิดเป็นเงินเดือนเนี่ยก็น่าจะได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ห้าหมื่นเจ็ดหมื่น
อืม เพราะว่าเขา
นะคะแต่ละที่
เขาบอกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่อิสราเอลเนี่ย เอ่อต่อชั่วโมงนี่สองร้อยแปดสิบสองบาทเท่ากับว่า มันเกือบเกือบเท่าค่าแรงขั้นต่ำของไทยนะแต่ว่าของไทยเนี่ยเป็นมีหน่วยเป็นวัน
ค่ะ อืม
แต่ว่าของเขาเนี่ยมีหน่วยเป็นชั่วโมง
อืม ค่ะ
อ่ะแต่ว่าถ้าค่าแรงขั้นต่ำจริงก็ห้าหมื่นนะก็
ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่รวม โอ ทีนะคะ
อันนี้ค่าแรงขั้นต่ำนะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็ได้เป็นแสน
ใช่ อันนี้นะ
แปดหมื่นเก้าหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยู่เมืองไทยเนี่ยหมดสิทธิ์เลยนะ
อืม ใช่ค่ะก็ค่าแรงขั้นต่ำก็วันละสามร้อย
อืม ใช่ อันนี้ก็ถึงเป็นสาเหตุให้ทำไมคนไทยเนี่ยถึงไปทำงานที่อิสราเอลจำนวนมากนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
แหมมันอยู่บ้านเรามันก็ค่าแรงมันก็ไม่ถึงนะ
อืม ค่าแรง ค่าแรงเขาก็ล่อตาล่อใจนะ
เออ
แบบเยอะมาก
ถ้าเกิดว่าไปไปถึงนู่นเนี่ยเอ่อเก็บเงินนะไม่มั่วอบายมุขไม่กินเหล้าเมายาเนี่ยก็ส่งเงินกลับบ้านนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่
อันนี้นะครับก็เป็นสาเหตุนะครับว่าที่ทำไมคนไทยถึงไปทำงานที่อิสราเอล
เยอะ
จำนวนมากนะครับแต่ว่า